มีฮอดตอนปลาแดกเด้อนี่ ข้อยสิฉีกปลาแดกให้พวกเจ้าเบิ่ง คุยกันจักหน่อยกัน
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่
เฉพาะแจ่วกะอันชนะเลิศแล้วพี่น้อง
ห้ามกินปลานะ
แตงโม แตงโมอ่อน พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านนึ่งปลาเด้อมื้อนี้ นึ่งปลา เจ้าเห็นปลาไหมวะ ใส่ผักหลายหลายพี่น้อง นึ่งปลา อันนี้ปลาทับทิมเด้อพี่น้อง นึ่งปลาทับทิม มีสองชั้นเด้อนี่ เราจะเปิดให้เบิ่งอีกชั้นหนึ่งพี่น้อง ผักหลายหลาย อันนี้ปลานิลพี่น้อง ปลานิล นึ่งให้พ่อกับแม่เพิ่นกิน ข้อยกับหมู่อ้วนสิกินคนละโตพี่น้อง โอ้ย โอ้ย โตหนึ่ง แม่กับพ่ออีกโตหนึ่งพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมู่อ้วนสวัสดีครับ
มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียได้นึ่งปลาทับทิมพี่น้อง ผักหลายหลายพี่น้อง ปลาทับทิมโตใหญ่ใหญ่ สดๆ เลยพี่น้อง เนื้อหวานๆ แจ่วมีอันแจ่วปลาแดกของข่อยเด้อ นี่อันน้ำจิ้มอันซีฟู้ดสำหรับหมู่อ้วนพี่น้อง ผักเต็มอาญะอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ข่อยนึ่งสองโตที่ข่อยบอกนี่ล่ะ ในอันคลิปอะ นึ่งสองโตให้พ่อกับแม่โตหนึ่ง นั่น ตัวข่อยกินปลาทับทิม ให้พ่อกับแม่กินปลานิลพ่อพี่น้อง ปลานิลก็มีประโยชน์ <laughs> เอา ก่อนจะไปแซ่บๆ แล้วกัน ฝากพี่ๆ น้องๆ เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับเด้อ อย่าเพิ่งกินม่วนหัวหิวติ อัน <laughs> มาเด้อ เอฟซี อันผู้ใหญ่บ้านทั่วโลก อันฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งกัมพูชา ฝั่งเวียดนาม ฝั่งยุโรป กับ โอ้ ทั่วทุกสารทิศ พี่น้องมาแซ่บๆ กับผู้ใหญ่บ้านครับ มาแซ่บๆ นำกันเลย อันพี่น้อง มีฮอดตอนปลาแดกเด้อนี่ ข้อยสิฉีกปลาแดกให้พวกเจ้าเบิ่ง คุยกันจักหน่อยกัน
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่
ผักมีฮอดอัน ผักอะไร กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ เฉพาะแจ่วกะอันชนะเลิศแล้วพี่น้อง
ห้ามกินปลานะ
แซ่บ
ห้ามกินปลา
ขอกินข้าวครับ แจ่วกับแบบผัก เมื่อวานกินปลาครับ แจ่ว ปลาทับทิมอร่อย แตงโม แตงโมอ่อน มีบักบวบไหมพี่น้องบักบวบ แซ่บ ปลาแดก ตอนปลาแดก ผักอันคุณตู หอมหอม
นี่มันเฮ้ยปลาเฮียปลาดิน
ช่างมันตอนน้อยๆ เราก็เก็บกินวะ
หืม อยากกินเด้
ฝนตกเด้อพี่น้อง บนเบิดคืนนั่นน่ะ ฝนตกเบิดคืนเลย
พายุเข้า
พายุเข้า ก็เริ่มบ่ได้ไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกกินในห้องเนี่ยพี่น้อง
ห้องออกจะสวย
<laughs> สวยไหม
หน้าหมูอ้วนก็จะได้ไม่ดำด้วย
บักแข้งบักแข้งหนึ่ง หนึ่งใส่ผักหลายๆบักเขือก็มี แจ่วพริกดิบจีไฟหอมหอม
นี่
โอ้โห
ลำเลย
กระลำหนึ่งก็มี แบตเตอรี่เราจะถึงไหมเนี่ย เรา2 ขีดเอง เหมือนวันนั้นเลย
เปลี่ยนไหมนะ จะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนใจแล้วมุมเดิมไหม ปลาทับทิมกับปลานิลปลาอะไรเยอะก้างเยอะป่ะ
พอๆกัน
เหรอ
แต่ปลาทับทิมมันอร่อยกว่า
ตอนปลาแดก
เนื้อมันหวานกว่า
เหรอ
เมื่อก่อนเคยเลี้ยงหมดเลยปลาทับทิมนะ หนอนลงก็ หนอน
หนอนอะไร
หนอนสองขา
เหรอ คน
ปลากระพงก็เคยเลี้ยง
ผักน้อย
ทำไมย้อย
ผัก ผักหลัก <laughs> ผักชาแนล จะได้ แทะก้างอยู่ พูดจะว่าตัวข่อยอันนั่งถืกทางบ่พี่น้อง
อยู่ นี่ก็มันเหี่ย นี่นะ
ผักยังคือหลายแท้
โอ้ ดูดหางสิ ผู้ใหญ่บ้าน แต่ได้
แซ่บๆ พี่น้อง อร่อยไหมหมูอ่ะ
อร่อย
ปลาอร่อยเนาะ บ่คาวเด้อพี่น้องเอ้ย
หวานหวาน
หมักสมุนไพรเต็มเลย ตะไคร้ ใบมะกรูด ตำพริกกระเทียม บ่เสียเออบ่อันบ่ข้าวพี่น้อง
เชฟ
<laughs> บ่มันบ่ข้าว
หลอกลวงประชาชน ว่าเชฟ
หอมเครื่องเทศ แซ่บคักแซ่บแม่ ชอบกินตรงท้องมันอ่ะมันเลย
มันอยู่นะ มัน
เอาเอาไหม ร้อนอ่ะครึ่งนี้
อะไร
อันนี้ครึ่งนี้
นี่มันตักได้ การ ใครเกียร์อะไรกันยังไง
ตะบอย ทำอะไรวะใช่บ้านเราไหม ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
แซ่บ ปลาแดกตอนพี่น้อง <laughs> มาเด้อ คนอยู่ทางไก่
ลืมกินผักอันนี้
อันนี้อร่อยอะไร แตงโมเนาะ แตงโมอ่อนพี่น้องครับ ร้านบาท แซ่บแห้ง
รู้นะว่า FC ต้องบ่น
มา
หนูว่ากินไม่พูด
<laughs> ว่า ผมว่าแซ่บพี่น้อง ผมว่าแซ่บแห้ง
กลัวผู้ใหญ่บ้านกินตามแบบ
ปลาแซ่บ กินบ้า
แซ่บครับ เนี่ยหน่อยเดียว ไหนเบิ้ลข้าวต่อได้ไหม
ฮะ
ไปเบิ้ลข้าวต่อได้ไหม
เหรอ หนูชอบ หนูว่าการกินข้าวอ่ะ สวยถึงจะอิ่มพี่น้อง กินข้าวเหนียวน้องไม่อิ่มหรอก <laughs> เจ้าเขาบอกแม่นคนบ้านเฮานะ
แม่
คนบ้านเฮากินข้าวเจ้าบ่อิ่มเลย
ข้าวเหนียวเป็นข้าวสิทำไมกิน
กินข้าวเหนียวอิ่มข้าวเจ้าบ่อิ่มสลับกัน อันนี้กินข้าวเหนียวบ่อิ่มข้าวเจ้าอิ่ม เดี๋ยวเราขอเรียมต่อนะ หลังไมค์เนาะเดี๋ยวจะหัวพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิอันหมูอ้วนสิไปตักข้าวมาเพิ่ม ข่อยกะสิอันเล็มหัวปลา สีกปลาแดก ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย น้องหมูอ้วนกะสิมาเป็นบางคลิปเด้อพี่น้องเด้อ บางคลิปน้องกินบ่เป็น
ถ้าว่าง
ว่างก็มา แต่ FC ก็บ่นหาเยอะแยะเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง วันนี้ผู้ใหญ่บ้านกับน้องบวชไปแล้วครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมีเงินทองใส่หลายๆนะครับเด้อพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ